มีเพียง คนไทย เท่านั้นที่ผิดปกติทั่วโลกต่างตกตาลึงกับพฤติกรรมของคนไทย และคนจีนที่ห้องอาหารบุฟเฟ่ต์มินา ซึ่งเป็นพนักงานร้านอาหารในกรุงเทพ เมืองที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว กล่าวว่าเธอจะไม่มีวันลืมภาพบางภาพได้เลย มินายอมรับอย่างกระอักกระอ่วนเล็กน้อยว่า พูดตามตรง ตอนแรกฉันค่อนข้างรู้สึกไม่ดีกับคนไทยบางกลุ่ม เธออธิบายว่าเมื่อเธอเริ่มทำงานที่โรงแรม เธอเจอแขกจำนวนมากที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ซึ่งทำให้เธอเครียดมาก เธอเสริมว่าคนไทย มักจะมีแนวโน้มนี้เป็นพิเศษ คือไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มิน่าประหลาดใจมากในตอนแรก เพราะเธอคิดว่าในฐานะชาวต่างชาติที่มาพักในโรงแรมหรู พวกเขาก็น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม คนไทยจำนวนมากไม่เข้าใจแม้แต่วลีภาษาอังกฤษง่ายๆ และดูเหมือนทำอะไรไม่ถูกกับคำแนะนำง่ายๆ ความจริงก็คือ แม้ว่าการศึกษาภาษาอังกฤษจะแพร่หลายในประเทศไทย แต่ผู้คนจำนวนมากมักจะเก็บตัวในการสื่อสารที่รวดเร็วในชีวิตประจำวัน กล่าวกันว่า คนไทยที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว มีเพียงส่วนน้อยของประชากรทั้งหมด มินาเคยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่เธอก็สังเกตเห็นลักษณะนิสัยของพวกเขาอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือใบหน้าของพวกเขาดูขี้อาย ไม่เคยพูดเสียงดัง และเมื่อมีปัญหาพวกเขาก็แค่ยิ้มอย่างลำบากใจแล้วเอียงศีรษะ เธอเล่าว่าในตอนแรกเธอรู้สึกรำคาญกับท่าทีที่เงียบสงบของพวกเขาด้วยซ้ำ สังคมไทยอนุรักษ์นิยมมากหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเป็นประเทศที่เก็บตัวมากเกินไป มีนา ซึ่งไม่เคยไปประเทศไทย และไม่มีเพื่อนชาวไทย เพลอมีความคิดอคติต่อคนกลุ่มนี้ไปโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นที่บุฟเฟ่ต์อาหารค่ำในร้านอาหาร ซึ่งพลิกผันความรู้สึกของมีนาต่อประเทศนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงเย็น โต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยอาหารไทยยังคงคึกคักเหมือนเช่นเคย แขกจำนวนมากมารับประทานอาหาร ไก่ย่างหอมๆ แกงเขียวหวานรสจัดจ้าน ผัดไทยหอมกรุ่น และต้มยำที่มีชื่อเสียง อาหารเหล่านี้เพียงแค่มองดูก็น่ารับประทาน ทุกคนดูเหมือนจะรอไม่ไหวที่จะได้กิน ถึงขนาดที่ไม่สามารถรอการต่อคิวได้ ในเวลานั้น กลุ่มที่มีนาเรียกว่า ความเงียบก่อนพายุก็ปรากฏขึ้น โอ้ คณะทัวร์ขนาดใหญ่จากจีนมาอีกแล้ววันนี้ เธอเตรียมใจรับมือกับการมาถึงของพวกเขา และบรรยากาศในร้านอาหารก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พื้นที่บุฟเฟ่ต์กลายเป็นสนามรบทันที ตั้งแต่ทางเข้า การแสดงออกถึงการมีอยู่ของพวกเขาก็ระเบิดออกมาอย่างเต็มที่ ทุกคนทำตัวราวกับข้าคือหนึ่งเดียว พูดเสียงดังด้วยท่าทางที่ดุดัน เมื่อมีนาขอให้พวกเขารอสักครู่เนื่องจากที่นั่งเต็ม เสียงตะโกนที่เกรี้ยวกราดก็ลอยมา พวกเราจ่ายเงินมาพักที่นี่นะ ระดับเสียงของพวกเขาดังถึงขนาดที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไมโครโฟน การสนทนาของแขกโต๊ะอื่นหยุดชะงักลงทันที เมื่อที่นั่งถูกจัดเรียงแล้ว การแสดงจริงก็เริ่มขึ้น พวกเขาพุ่งตรงไปยังบุฟเฟ่ต์ด้วยความเร็วเต็มที่ที่หม้อต้มยำกุ้ง พวกเขาผลักกันและแย่งกุ้ง ดูเหมือนการ rebound ในการแข่งขันบาสเกตบอล พวกเขาตักอาหารอย่างไม่เกรงใจในปริมาณที่ดูเหมือนมากกว่าหนึ่งที่อย่างเห็นได้ชัด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น บางคนถึงกับสร้างหอคอยอาหารบนจานจนถึงขั้นเป็นศิลปะ ความรักในอาหารของพวกเขานั้นมากจนน่าเป็นห่วงว่าหอคอยจะพังลงเมื่อใด คนรอบข้างต้องลุ้นแทน แน่นอนว่าคำว่ามารยาทไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของพวกเขา แนวทางปฏิบัติพื้นฐานของพวกเขา คือการแทรกตัวเข้าไปในช่องว่างของแถวแทนที่จะต่อคิวอย่างเป็นระเบียบ ทฤษฎีของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นว่าการสุภาพต่อหน้าอาหารอร่อย คือการเสียเวลา และสิ่งที่ตามมานั้นน่าตกใจยิ่งกว่า เสียงตะโกนและการผลักกันถูกแทนที่ด้วยการหยิบอาหารด้วยมือตามสัญชาตญาณ พวกเขาทิ้งอาหารที่กินไม่หมดไว้อย่างสงบแล้วยิ้มและเดินไปยังเป้าหมายต่อไป โต๊ะเต็มไปด้วยอาหารที่ยังไม่ได้ แต่ต้องมีนาและพนักงานคนอื่นๆทำได้เพียงกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ว่า พวกนี้คงต้องทิ้งไปแล้วล่ะ หากพยายามเตือนพวกเขา พวกเขาจะโมโหและโต้กลับว่า นี่มันบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่เหรอ ตักมากแค่ไหนก็ไม่ผิดนี่ อาจเป็นธรรมเนียมการรับประทานอาหารของจีน ที่การทิ้งอาหารแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ แต่สำหรับพนักงานบริการ นี่เป็นแหล่งความเครียดมหาศาล นี่คือบุฟเฟ่ต์ธรรมดา ไม่ใช่เกมเอาชีวิตรอดนะ แม้จะเป็นเช่นนั้น มีนาก็ยังยิ้มแย้มและทำหน้าที่ของเธอต่อไปทุกวัน อย่างไรก็ตาม คืนหนึ่ง มีนาถึงขีดจำกัด ร้านอาหารยังคงเต็มไปด้วยแขก พนักงานทุกคนกำลังยุ่งวุ่นวาย คืนนั้นคณะทัวร์จีนที่คุ้นเคยก็มาถึงอีกครั้ง เสียงของพวกเขาทำให้บรรยากาศดูเหมือนจะสั่นสะเทือน อาหารจานหลักของบุฟเฟ่ต์ในคืนนั้นคือผัดกะเพราและข้าวมันไก่ที่เชฟภูมิใจนำเสนอว่า วันนี้ฉันจะแสดงฝีมือให้เต็มที่ แต่อาหารเหล่านี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นงานศิลปะ ที่กองอยู่บนโต๊ะของพวกเขาอย่างรวดเร็ว พวกเขาตักผัดกะเพราอย่างบ้าคลั่งราวกับมีทองคำฝังอยู่ มีนาจำได้ว่าแขกที่เข้าคิวอยู่ต่าง ก็ตกใจจนตาค้าง สิ่งที่ทำให้มีนาหงุดหงิดยิ่งกว่า คือฉากการเก็บโต๊ะ โต๊ะหลังจากที่แขกชาวจีนออกไปแล้ว ก็เหมือนกับการจัดแสดงซากอาหาร เมล็ดข้าวตกลงบนเก้าอี้เศษเส้นก๋วยเตี๋ยวติดอยู่บนพื้น ชิ้นมะม่วงถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยว ราวกับประท้วงทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้ง มีนาถอนหายใจ และเผลอเห็นเงินทิปวางอยู่บนโต๊ะ แต่ในขณะนั้นเอง ความรู้สึกของมีนาก็ซับซ้อนขึ้น ความรู้สึกเหมือนกำลังบอกว่า เอานี่ไป แล้วยกโทษให้ทุกอย่างเถอะ ใช่แล้ว พวกเขาดูเหมือนจะพยายามใช้เงินทิปเพื่อแก้ไขความหยาบคายและปัญหาการทำความสะอาดทั้งหมด มันเหมือนกับตัวร้ายในละครที่พูดว่าจัดการซะ แล้วจากไป โดยให้เงินมาหักล้างความเหนื่อยยากของคนทำงาน ความรู้สึกนี้ทำให้มินาใจแป้ว แม้กระนั้น มินาก็ยังยิ้มและพูดว่า ขอบคุณค่ะ ขณะที่เก็บโต๊ะต่อไป เพราะนี่คือความเป็นมืออาชีพ แต่คืนนั้นแตกต่างออกไป ลูกค้าชายคนหนึ่งเห็นป้ายที่บอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็โกรธจัด เขาตะคอกใส่แก้วไวน์บนโต๊ะแล้วตะโกนว่าทำไมต้องคิดเงินค่าเบียร์ ถ้าไม่มีเครื่องดื่มที่เข้ากัน ใครจะรับผิดชอบ มือของมินาหยุดนิ่ง เธอเบิกตากว้างและตัวแข็งทื่อ ใครจะรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่แค่การร้องเรียน แต่เป็นเหมือนภาคต่อของนิยายที่แต่งขึ้น เพื่อให้เขายอมรับ มินาต้องอธิบายไปเป็นชั่วโมง ทุกครั้งที่อธิบาย จิตวิญญาณของเธอก็อ่อนแอลเรื่อยๆ บางอย่างในใจของมินาขาดสะบั้นลง ฉันไม่ไหวแล้ว ว่ากันว่าคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เธอร้องไห้ในห้องพักพนักงาน ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน อีกฝ่ายก็ไม่รู้สึกถึงความเข้าใจและความห่วงใยของเธอ บางทีฉันอาจถูกมองว่าเป็นแค่พนักงานเซิร์ฟที่ทำหน้าที่เก็บอาหารเท่านั้น ความเศร้านั้นเติมเต็มหัวใจของเธอ วันรุ่งขึ้น มีนามาทำงานเช้ากว่าปกติ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังจากเหตุผลที่ไร้สาระที่ว่า ถ้าไม่มีเครื่องดื่มที่เข้ากันเบียร์ควรจะฟรี เธอก็อธิษฐานในใจว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่สงบเงียบ ในขณะนั้น กลุ่มชาวเอเชีย 8 คนก็ปรากฏตัวที่ทางเข้าร้านอาหาร คู่สามีภรรยาสูงอายุ คู่รักหนุ่มสาว สองคู่ที่ดูเหมือนเป็นครอบครัว และเด็กๆ ใบหน้าของพวกเขามีร่องรอยแห่งความสงบจากการท่องเที่ยว ชายสูงวัยคนหนึ่งใช้ภาษาอังกฤษแต่สุภาพมากถามว่า เราเข้าไปได้ไหมครับ มีน่าตกใจกับคำพูดนี้ พวกเขาไม่มีท่าทีที่ว่าเราเข้ามาได้อยู่แล้ว แต่แสดงความสุภาพและกังวลเนื่องจากมากันเป็นกลุ่มอะไรนะ เราเข้าไปได้ไหม แน่นอนค่ะ แม้ว่าโต๊ะจะพร้อมแล้ว แต่การสอบถามอย่างสุภาพของพวกเขากลับทำให้มีนารู้สึกอายเล็กน้อย พวกเขาคือคนไทย มีนาคิด โอ้แขกชาวไทยที่เงียบเกินไปอีกแล้ว แต่ก็ยังดีกว่าพวกที่เสียงดัง อย่างไรก็ตาม ขณะที่เธอพาพวกเขาไปที่นั่ง เด็กๆก็ถูกพ่อแม่จูงมือ ไม่กระโดดโลดเต้นหรือส่งเสียงดัง มีนาเหลือบมองไปยังพื้นที่บุฟเฟ่ต์อย่างที่คาดไว้ ผู้คนเริ่มรวมตัวกันหน้าอาหารยอดนิยม แกงเขียวหวาน ปอปี้ และไก่ย่างหอมๆ และต้มยำรสเปรี้ยวเผ็ด ตามประสบการณ์ของมีนา หากมีคณะทัวร์จีนอยู่ด้วย ที่นี่จะต้องเกิดสงครามแย่งชิงอาหารอย่างแน่นอน แต่กลุ่มคนไทยนี้แตกต่างออกไป เมื่ออยู่หน้าแถวอาหารยอดนิยม ไม่มีใครตักอาหารเต็มจาน พวกเขาเพียงแค่ตักอาหารแต่ละอย่างในปริมาณเล็กน้อยและค่อยๆลิ้มรสชาติ สิ่งที่ทำให้มีนาประหลาดใจเป็นพิเศษคือบริเวณแกงเขียวหวาน หากเป็นกลุ่มจีน พวกเขาจะตักออกไปจนเกือบหมดหม้อ แต่คนไทยไม่เป็นเช่นนั้น พวกเขาไม่แทรกแถว หากมีคนต่อคิวอยู่ข้างหน้า พวกเขาก็จะรออย่างเงียบๆจากมุมมองของคนนอก วัฒนธรรมการต่อคิวดูเหมือนจะฝังอยู่ในสายเลือดของพวกเขาแล้ว เมื่อถึงคิว พวกเขาจะตักอาหารเพียงเล็กน้อยวางไว้ที่มุมจานอย่างเบามือ ท่าทีนี้ทำให้รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้มาเพลิดเพลินกับบุฟเฟ่ต์แต่กำลังใช้ความระมัดระวังในการลองชิมก่อน สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเด็กชายอายุประมาณ10 ขวบคนหนึ่งตักอาหาร เมื่อมือเล็กๆของเขาทำช้อนหลุดลงไป เด็กชายคนนั้นก็รีบโค้งคำนับเล็กน้อยแล้วพูดกับมินาว่า ขอโทษครับ พ่อแม่ของเขาก็รีบวิ่งมาทันทีและกล่าวขอโทษอย่างสุดซึ้งขออภัยเป็นอย่างยิ่ง นี่เป็นความไม่สุภาพจริง ๆ การโต้ตอบที่สุภาพอย่างยิ่งนี้ทำให้มีนารู้สึกเหมือนว่าที่นี่ไม่ใช่พื้นที่บุฟเฟ่ต์ของโรงแรม แต่เป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำในคฤหาสน์หรู พวกเขาตักอาหารกิน และคุยกันพร้อมรอยยิ้ม แต่ไม่รบกวนแขกโต๊ะอื่นเลย มีนาตกใจอย่างแท้จริงกับการมีอยู่ของแขกที่เงียบ และสะดวกสบายราวกับอากาศ ทำไมถึงแตกต่างกันขนาดนี้ มีนาคิดถึงภาพการรับประทานอาหารที่สงบเสงี่ยมของกลุ่มคนไทยนี้ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เธออดไม่ได้ที่จะพึมพำในใจ หรือว่าอาหารไทยไม่ถูกปากคนไทย เพราะพวกเขาเรียบร้อยและสุภาพมากเกินไป มีนาคิดว่าพวกเขาไม่ชอบรสชาติอาหาร ดังนั้นมีนาจึงรวบรวมความกล้าที่จะเข้าไปถาม อาหารไม่ถูกปากเหรอคะ เธอถามด้วยความกังวลเล็กน้อย พวกเขายิ้มอย่างมีความสุขทันที ใบหน้าของพวกเขาส่องประกาย อร่อยมากครับ พวกเราชอบอาหารไทยมาก เมื่อได้ยินคำตอบนี้ มินาถึงกับอ้าปากค้างอ้าวอร่อยเหรอ ถ้างั้นทำไมไม่ทานให้มากกว่านี้ล่ะ มินาโล่งใจเพราะคำตอบของพวกเขามีความเป็นมิตรมากกว่าที่คิด จากนั้นเธอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ใช้แอปแปลภาษาแสดงข้อความว่าทำไมคุณถึงตักมาแค่นิดเดียวคะ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ทานเยอะๆได้เลยค่ะ หนึ่งในลูกค้าชายคนนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาทันที และแสดงหน้าจอแปลภาษาให้เธอดู ข้อความปรากฏขึ้นว่า อาหารอร่อยแบบนี้ แขกคนอื่นก็คงอยากทานด้วย เราไม่ควรเก็บของอร่อยไว้กินคนเดียว เราควรแบ่งปันให้ทุกคน ในขณะนั้นเอง เวลาราวกับหยุดนิ่งคำพูดนั้นทำให้มินาตาสว่าง นี่มันอะไรกัน มีความคิดแบบนี้อยู่ด้วยหรือสำหรับมินาที่เติบโตมาในวัฒนธรรมที่ว่าบุฟเฟ่ต์คือใครมาก่อนได้ก่อน ตักมาแล้วคุ้ม ไม่กินคือขาดทุน แนวคิดนี้มาจากมิติอื่นอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าอร่อยเลยอยากแบ่งปันคำพูดนี้ทำให้เธอตาสว่าง มินารู้สึกอย่างรุนแรงว่าการกระทำของกลุ่มคนไทยนี้ก้าวข้ามขอบเขตของความสุภาพไปแล้ว พฤติกรรมของพวกเขามาจากความเห็นอกเห็นใจ และความห่วงใยผู้อื่น และความห่วงใยนี้ขยายไปถึงพนักงานบริการด้วย เมื่อเธอพยายามอธิบายอาหาร พวกเขาจะยิ้มและพูดว่าขอบคุณแม้แต่การเติมน้ำเปล่าบนโต๊ะ พวกเขาก็พูดขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำอีก เมื่อเธอเตรียมเก็บจาน ก็มีคนยื่นจานให้เธอด้วยซ้ำท่าทีของพวกเขาทำให้มีนาใจอุ่น เธอรู้สึกอย่างจริงใจว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อกินอย่างเดียว แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่นี้ เพื่อให้ทุกคนที่จัดระเบียบอยู่มีความสุข มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจดจำ เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งพูดเบาๆว่า แม่ค่ะ การแบ่งปันอาหารกับทุกคนทำให้อร่อยขึ้นใช่ไหมคะ ทันทีที่มีนาได้ยินคำพูดนี้ เธอก็คิดในใจว่าเมื่อเด็กคนนี้โตขึ้น เขาจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของผู้อื่นได้อย่างแน่นอน คืนที่เงียบสงบและสวยงามกับคนไทยจบลง แต่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีนาคิดที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศไทย มีนาเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ลูกค้าคือพระเจ้า แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เธอแทบไม่เคยสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้เลย ตรงกันข้าม ทุกวันเธอต้องรับมือกับคนที่คำรามเหมือนเทพเจ้าและทำตัวเหมือนราชา ซึ่งไม่เหมือนพระเจ้าเลย แต่คนไทยแตกต่างออกไป พวกเขาไม่ได้ใช้สถานะลูกค้าเป็นอาวุธ แต่ดูเหมือนจะตระหนักอยู่เสมอ ว่าพวกเขาเป็นฝ่ายที่ได้รับบริการ ขอบคุณครับค่ะ นี่คือคำที่พวกเขาพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดทั้งคืน แม้จะอธิบายไม่ชัดเจน พวกเขาก็จะยิ้ม พยักหน้าว่าไม่เป็นไรครับค่ะ แล้วพูดว่า ขอบคุณครับค่ะ อีกครั้งมันเหมือนกับเวทมนต์คำพูดสั้นๆ นั้นช่วยมีนาและเพื่อนร่วมงานไว้กี่ครั้ง สิ่งนี้ไม่ได้พูดเพราะได้รับบริการ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกของการขอบคุณ เป็นคำพูดที่เป็นธรรมชาติและอุ่น สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือมารยาทของพวกเขา เด็กที่ทำส้อมตก พ่อแม่ก็จะรีบเก็บขึ้นมา และขอโทษว่าขออภัยเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาจะรวมจานที่ใช้แล้วไว้บนโต๊ะ เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บ หากช้อนส้อมหรือซุปหก พวกเขาจะไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่จะเก็บขึ้นมาแล้ว ยื่นให้พร้อมกับพูดว่า รบกวนเปลี่ยนให้หน่อยครับค่ะ เมื่อมีคนต้องการเลื่อนเก้าอี้ของโต๊ะข้างๆ พวกเขาจะขยับเก้าอี้ของตัวเอง เข้าไปด้านในเล็กน้อยเพื่อเปิดทาง ในพื้นที่นั้นมีบรรยากาศของการใช้พื้นที่สาธารณะของร้านอาหารนี้อย่างสุภาพร่วมกัน มินาอดไม่ได้ที่จะคิดว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่ลูกค้า แต่เป็นผู้มีส่วนร่วมในเวทีของร้านอาหาร บางครั้งพนักงานบริการก็เป็นตัวเอก บางครั้งอาหารก็เป็นตัวเอก แต่ในช่วงเวลาเหล่านี้ คนไทยก็อยู่เคียงข้างอย่างเงียบๆ นี่คือความเคารพที่ไม่ได้บันทึกไว้ในคู่มือใด ๆ และสิ่งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในร้านอาหารเท่านั้น พนักงานโรงแรมทุกคนรู้สึกเช่นเดียวกัน แขกชาวไทยแตกต่างจริง ๆ พวกเขาคือคนที่สามารถกระทำเพื่อผู้อื่นได้ พวกเรากลับได้รับพลังจากพวกเขา ไม่เพียงแต่มีนาเท่านั้น แต่เชฟ พนักงานต้อนรับ พนักงานทำความสะอาดห้องพัก ทุกคนต่างประทับใจกับพฤติกรรมของพวกเขา หลังจากเลิกงานที่ร้านอาหาร มีนามักจะพูดคุยกับเพีย พนักงานทำความสะอาดห้องพักในห้องพักพนักงาน วันนั้นบทสนทนาได้เปลี่ยนจากกลุ่มคนไทยที่เพิ่งเช็คเอาท์ไปสู่ห้องพักตามธรรมชาติ เฮ้อ มีนา เธอเห็นห้องของแขกชาวไทยคนนั้นไหม เพียเริ่มถาม มีนาตอบว่า ยังเลยค่ะ ทำไมคะ เพียยิ้มแล้ว พูดว่า สะอาดจนน่าตกใจ ห้องที่คนไทยพักนั้น เรียบร้อยจนแทบไม่ต้องทำความสะอาด ผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้ว ถูกรวมไว้ที่เดียว ขยะก็ถูกคัดแยกใส่ถุงไว้ที่มุมห้อง เพียกล่าวอย่างซาบซึ้งว่า ห้องนั้นเหมือนต้องการจะซ่อนร่องรอยว่าเคยมีคนพักอยู่ สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจเป็นพิเศษ คือผ้าปูที่นอนถูกพับอย่างเรียบร้อย ผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนถูกรวบรวมไว้ด้วยกัน เธอกล่าวว่า ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีใครช่วยพับผ้าปูที่นอน พวกเขาคงอยากให้งานทำความสะอาดของเราง่ายขึ้น มีนาก็พยักหน้าเห็นด้วย ในทางกลับกัน ห้องพักที่แขกชาวจีนใช้หลังเช็คเอาท์เป็นอีกโลกหนึ่ง หมอนตกอยู่บนพื้น ผ้าเช็ดตัวเปียกถูกม้วนเป็นก้อนและวางทิ้งไว้ตามใจชอบ แม้จะมีถังขยะ แต่ก็มีขวดพลาสติกและซองขนมขบเคี้ยวเกลื่อนกลาดบนพื้น บนโต๊ะมีใบไม้สีแดงลึกลับกระจัดกระจายไปทั่ว คุณต้องพยายามมองหาและเดาว่าเป็นชาสมุนไพร แล้วก็พบว่าเป็นกากชาจีนที่พวกเขานำมาเอง อ่างล้างหน้าเต็มไปด้วยสำลีก้าน และกระดาษทิชชูที่ใช้แล้ว กระดาษชำระถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพียหัวเราะอย่างติดตลกว่า เราต้องสำรวจที่เกิดเหตุก่อนเก็บขยะเลยล่ะ เธอกล่าวว่าแน่นอนว่ามีแขกชาวจีนที่สุภาพ แต่เมื่อพวกเขามาเป็นกลุ่ม โอกาสที่ห้องจะถูกทำให้วุ่นวายก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และสิ่งที่พบบ่อยคือซองจดหมายที่มีเงินทิปจำนวนหนึ่ง แต่เพียมักจะรู้สึกว่างเปล่า เธอบอกว่า แม้จะขอบคุณสำหรับเงิน แต่พูดตามตรง สิ่งที่เราดีใจที่สุดคือการเห็นห้องที่สะอาดที่ถูกรักษาไว้ โดยคำนึงถึงผู้ใช้คนต่อไป และในกรณีนี้ สิ่งที่คนไทยทิ้งไว้ไม่ใช่เงิน แต่เป็นร่องรอยของความรู้สึก กระดาษโน้ต thank you ที่เขียนด้วยลายมือ ผ้าเช็ดตัวที่พับอย่างสวยงาม และบรรยากาศที่สะอาดที่รู้สึกได้ทันทีเมื่อเข้าไปในห้อง พวกเขาไม่ได้ทิ้งเงิน แต่ความรู้สึกของพวกเขาอยู่ที่นั่น มีนาเห็นด้วยกับคำพูดของเพีย งานทำความสะอาดเป็นงานที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจ แต่ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสถานที่ที่สามารถมองเห็นแก่นแท้ของมนุษย์ได้ชัดเจนที่สุด พนักงานทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนไทยจะคิดถึงคนอื่นในที่ที่มองไม่เห็น พวกเขาไม่ได้ทำเพียงเพื่อความสะดวกของตัวเอง แต่สามารถจินตนาการถึงความรู้สึกของผู้ที่มาทีหลังได้ นี่เป็นสิ่งที่มีนารู้สึกในร้านอาหารเช่นกัน แม้ว่าประเทศและภาษาจะแตกต่างกัน แต่เมื่อเห็นห้องพักก็สามารถเข้าใจได้ทันทีว่าคนเหล่านี้ใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่น สามารถเข้าใจคนได้ผ่านกากชา เมื่อความรู้สึกนี้อยู่ในใจของมีนา เธอก็เริ่มเผชิญหน้ากับอคติบางอย่างที่เธอเคยมี พูดตามตรง ตอนแรกฉันไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อคนไทยเลย แต่ตอนนี้แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คือในร้านอาหารและห้องพักโรงแรมที่ถูกทำความสะอาดอย่างเรียบร้อยสอนเธอว่าจิตใจสามารถสื่อถึงกันได้แม้ไม่มีภาษา เธอไม่เคยคิดเลยว่าแม้พวกเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่พวกเขาก็สามารถสื่อสารอะไรได้มากมายขนาดนี้ คนไทยทุกคนถือว่าการคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นเป็นเรื่องปกติ มีนารู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่กฎระเบียบ แต่เป็นวัฒนธรรมที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก แม้แต่เด็กๆ ก็ยังพูดคำที่แสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นออกมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการศึกษาในครอบครัวของพวกเขานั้นดีเพียงใด ฉันคิดว่าแนวคิดของการคำนึงถึงผู้อื่นนั้นแพร่หลายในสังคมนั้น มีนาเชื่อเสมอว่าคนไทยเองก็มีนิสัยที่อ่อนโยนและสุภาพ แต่ในพฤติกรรมของคนไทยกลับมีความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นซ่อนอยู่ ตัวอย่างเช่น เมื่อลูกค้าชาวจีนโกรธพนักงานบริการ มีคู่สามีภรรยาชาวไทยคู่หนึ่งที่แอบแสดงความห่วงใยต่อมีนา คุณโอเคไหมครับค่ะ อย่าหักโหมมากนะครับค่ะ นี่คือความห่วงใยที่แท้จริงที่ไม่มีบันทึกไว้ในคู่มือใด ๆ ในสังคมมีนาไตร่ตรองว่า ฉันเข้าใจคนเหล่านี้จริง ๆ หรือเปล่า ฉันมีความเข้าใจผิดมากมาย แต่คนที่แก้ไขฉันอย่างอ่อนโยนก็คือคนไทยสำหรับมินา การที่พวกเขาไม่โกรธ ไม่กล่าวโทษ แต่เพียงแค่รักษาตัวตน และกระทำอย่างเงียบๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของคนได้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเธอ ถ้าลูกของฉันอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ ฉันจะแนะนำประเทศไทยโดยไม่ลังเล มีนาตอนนี้เชื่อมั่นว่า ที่นั่นเขาจะถูกโอบล้อมด้วยผู้คนที่มีจิตใจอ่อนโยน และเรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจ ผู้อื่นได้ดีกว่าที่อื่น ตอนนี้ฉันเคารพประเทศไทยจากใจจริง ดวงตาของมินาเป็นประกายแห่งความภาคภูมิใจเมื่อพูดคำนี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ในสภาพแวดล้อมบุฟเฟ่ต์ที่สามารถเพลิดเพลินและตักอาหารได้ตามต้องการ อาจเป็นสถานที่ที่สะท้อนแก่นแท้ของบุคคลได้ดีที่สุด ครั้งนี้มีนาได้รับแรงบันดาลใจจากพฤติกรรมของคนไทย แต่ความจริงแล้วคนไทยเองก็มีค่านิยมอันล้ำค่าของการไม่ทิ้งอาหาร คนไทยยังมีวัฒนธรรมการขอบคุณอาหารที่ปรุงอย่างแท้จริง ถึงขนาดที่มีคำกล่าวว่าข้าวทุกเม็ดมีพระแม่โพสพสถิตอยู่ ด้วยเหตุนี้ การที่คนไทยแบ่งปันอาหารและทานอาหารในจานจนหมด จึงทำให้มีนารู้สึกถึงความงามที่ทับซ้อนกับวัฒนธรรมของเธอเอง ฉันคิดว่าแม้ประเทศและศาสนาจะแตกต่างกัน แต่ความตั้งใจที่จะเข้าพาอาหารเพื่อเห็นแก่ผู้อื่นนั้น จะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยงโลกใบนี้ด้วยความอ่อนโยนได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมจนจบ หากคุณชอบ โปรดสมัครช่องและกดไลค์ พวกเราหวังว่าจะได้เห็นความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า Use arrow up and arrow down to select a turn, enter to jump to it, and escape to return to the chat.